ต่ายชุติมาอวดลุคถ่ายแบบนิตยสารสวมชุดไทยสง่าสวยสมเป็นแม่ของลูกทิมพิธา เรียกได้ว่าหลายคนคงทราบกันดีว่าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกคนที่สามสิบในด้านชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับต่ายชุติมาทีปนาถนักแสดงชื่อดังปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้วโดยต่ายชุติมาทิมพิธานั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กหญิงพี่พิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์แต่หลายๆคนก็ลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันเห็นแล้วร้องอุทานว่าโอ้โหเมื่อต่ายชุติมานั้นได้สวมชุดไทยอวดลุคถ่ายแบบนิตยสารสวยจึงสมกับเป็นแม่ของลูกทิมพิธาโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าฝากอุดหนุนหนังสือทันไหมคะเนี่ยแฮชแท็กลงช้าตลอดท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชมอย่างมากมาย